กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะ ถึงได้สะได้สวย น้ำพริกปลาดุกฟูพร้อมผักเยอะๆจ้า
สวัสดีจ้า รัตตี้จ้า รัตติ้พากินพาเที่ยว พากินข้าวเมนูเพื่อสุขภาพ <laughs> กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะ ถึงได้สะได้สวย มาจ้า <laughs> กินข้าวกับน้ำพริกปลาทูไข่ต้ม ผักต้ม ผักดอง ผักสด มาจ้ะ กินเลย น้ำพริกปลาทู เอ้ย ไม่ใช่ น้ำพริกปลาดุกฟู แสนอร่อยทำเอง น้ำพริกไข่ต้ม แซ่บจ้ะ อร่อย ข้าวอ่อนจัง หอม ข่าอ่อน หอมมาก แซ่บ ฟักทองอ่อน ต้ม แซ่บ หลุดมือ หวาน ไม่ต้องต้มนานมาก แซ่บๆ ข่าอ่อนสดมา แซ่บๆ จ้ะ หอม บ่ต้องเอาไปลวกก็ได้จ้ะ กินสดๆ แซ่บ น้ำพริกที่ไม่เหมือนน้ำพริก กินเล่นก็ได้ กินกับข้าวก็อร่อย แซ่บ หอมสมุนไพรมาก กินคำใดก็หอมคำนั้น หวาน ขอกินฟักทองอีกอันหนึ่ง หวานจับ ไข่หน่อยหนึ่ง กินผสมไง แซ่บ น้ำพริกปลาดุกฟู รัตตี้เฮ็ดเองแซ่บแซ่บจ้ะ อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ถ้าชื่นชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้รัตตี้ด้วยกัน กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งๆ ให้รัตตี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย